สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาดูหน้าสวยๆนะคะ หลายคนนะคะถามมาเยอะมากเลยว่าครูปาคะแต่งหน้าระหว่างวันนะคะ แต่งหน้าบ้าไม่พอนะคะ แต่งหน้านะคะจ้างช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าเครื่องสำอางแน่นๆแบบนี้ ในทุกๆวันครูปาใช้อะไรในการดูแลตัวเอง ในการใช้อะไรในการบำรุงหน้าตัวเองนะคะ วันนี้ครูปาก็จะมาบอกพวกเราทุกคนเลยนะคะ ว่าครูปาก็ใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่นะคะ ระบบ TSW รวยงงในดงเงินนะคะ ผลิต Cleansing Oil ขึ้นมานะคะ Cleansing ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้ใช้แล้วนะคะ เป็น Cleansing Oil ที่นะคะ สามารถนะคะ ล้างหน้าอย่างสะอาดหมดจด ถ้าเราแต่งหน้าขนาดนี้แล้วเราล้างหน้าไม่สะอาดมันเกิดการอุดตันของใบหน้าของเราค่ะ ซึ่งมันเป็นปัญหาของสาวๆนะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาของคนที่แต่งหน้าเยอะๆนะคะ เจอนะคะสารเคมีจากเครื่องสำอางนะคะจำไว้เลยนะคะ เครื่องสำอางต่อให้เครื่องสำอางบางแค่ไหน หรือคุณแต่งหน้าเบาๆทุกอย่างมันมีสิ่งที่ทำให้เราอุดตันบนใบหน้า ซึ่งเกิดปัญหาสิวฝ้าจุดด่างดำทุกอย่างเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งความมันบนใบหน้ารูขุมขนนะคะ ไม่กระชับนะคะ เกิดสิวฝ้าอักเสบนะคะ ภายนอกของเรานะคะ และครูปาวันนี้ค่ะมาแนะนำนะคะ เนื่องจากเรานะคะใช้จริง ๆ อยากจะมาบอกต่อนะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวันนะคะ ตื่นเช้ามาต้องแต่งหน้าบ้านแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตื่นมาแต่งหน้านะคะ ความสวยแบบนี้นะคะ ใช้เครื่องสำอางขนาดไหนนะคะ ช่างเนี้ยจัดแน่นมากเลยครูปาใช้ cleansing นะคะ ว่านทิพย์ตัวนี้ค่ะ ของระบบ TSW รวยงูในดงเงินค่ะ ในการล้างหน้าคุณเชื่อไหมว่าครูปาไม่มีฝ้าเลย ไม่เคยมีฝ้านะคะ เพราะว่าดูแลตัวเองภายในไม่พอค่ะ ภายนอกก็คือส่วนสำคัญนะคะ ในการล้างหน้า cleansing หน้าในทุกๆวัน ล้างหน้าตัวนี้ไม่พอค่ะ มีส่วนผสมของนะคะ ธรรมชาตินะคะพฤกษามงคล เก้า ชนิดเลยนะคะ มีส่วนประกอบของเนื้อทองคำค่ะ และบำรุงหน้าเรานะคะ แต่ตัวเป็นน้ำนม oil ค่ะ ซึ่งตัวนี้ล้างหน้าสะอาดมากนะคะสาวๆซื้อไปบอกเลยว่าคุ้มเบอร์นะคะ และนะคะในการที่เราล้างหน้าสะอาดแล้ว ส่วนสำคัญในการก่อนแต่งหน้านะคะ ส่วนสำคัญในการดูแลตัวเองนะคะ ในวัยเกือบ สามสิบห้า ปีขนาดนี้แล้วนะคะ สิวฝ้าจุดด่างดำมันเป็นเหตุอยู่แล้วนะคะ มากเลยนะคะสำหรับสาวๆที่เป็นฝ้านะคะ อยากจะใช้นะคะลดเลือนฝ้าตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ค่ะ เป็นน้ำตบนะคะพฤกษาทิพย์นะคะ เป็นน้ำตบมงคลค่ะ ที่ผสมเนื้อทองคำคุณเห็นทองคำไหมอยู่ข้างล่างอะเนื้อทองคำแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองคำนะคะ เนื้อทองคำเยอะมากเลยนะคะ คุณคะนี่คุณมองใกล้ๆดูค่ะ คุณเห็นไหมอ่ะดูข้างล่างแบบนี้ เป็นเนื้อทองคำเส้นๆทองคำนะคะ และส่วนผสมของพฤกษามงคลอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งสารสกัดของเราสองตัวนี้นะคะ สารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ล้างหน้าสะอาดสำคัญคือการบำรุงค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตบธรรมชาติค่ะ ที่เหมาะกับทุกผิวหน้าเลย ผิวมันผิวแห้งนะคะ ผิวที่ต้องการบำรุงนะคะ และผิวบอบบาง บางคนเป็นฝ้านะคะทำไมฝ้าขึ้นง่ายเพราะผิวคุณบอบบางนะคะ อยากให้เอาตัวนี้ไปบำรุงเพื่อให้ผิวหน้าของเราแข็งแรง ชุ่มชื่นนะคะ และที่สำคัญใช้สองตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดค่ะสาวๆค่ะ คุ้มสุดๆเลยสองตัวนี้นะคะ ทั้งว่านทิพย์และพฤกษามงคลคุณลองใช้ดูนะ คุณลองเปิดใจใช้ดูค่ะครูบาบอกเลยนะว่าการันตีค่ะนะคะ ขนาดคนแต่งหน้าขนาดนี้ยังหน้าดีขนาดนี้ และถ้าคุณไม่ได้แต่งขนาดนี้คุณจะสวยใสขนาดไหนนะคะ คุ้มสุดนะคะหนึ่งขวดใช้ได้ถึงนะคะห้าเดือนหกเดือนแล้วแต่คุณใช้เลยนะคะ ตบเช้าตบเย็นล้างหน้าเช้าล้างเย็นหน้าสะอาดหน้าดี มันมีชัยเกินกว่าครึ่งจริงนะคะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจใช้นะคะกับว่านทิพย์พฤกษาทิพย์ของเรานะคะตัวนี้นะคะเราผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สาวๆนะคะไม่ต้องกลัวแพ้ค่ะสารสกัดของเรามาจากธรรมชาตินะคะสองตัวนี้นะคะสามารถสั่งซื้อในระบบนะคะ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาได้เลยคุณซื้อสองขวดนี้คุณสามารถได้เป็นสมาชิกกับระบบที่ถูกต้องและได้ในราคาสมาชิกด้วยถ้าสินค้าคุณหมดคุณสามารถซื้อได้ในราคาสมาชิกครั้งต่อไปได้เลยค่ะกับระบบ TSW นะคะถ้าใครสนใจสอบถามกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้เลยนะคะสนใจสอบถามได้เลยค่ะ ลองไปใช้ดูนะติดใจแน่